ตัว P
อันนี้เหรอ
ตัว P ตัว P
ตัวไหน
ตัวนี้ครับลูก
อันนี้เหรอ
Yes อันนี้ไทก้าเขากำลังจะติดชื่อป๊าป๊ากำลังสร้างเก้าอี้ของตัวเองอยู่ School
ตัว
ตรงไหนดีลูก
ตัว
เรียงลงมาไหม ชื่อป๊าป๊ามีหกตัว มีหกตัวนะ เออ ตรงนั้นก็ได้ ตรงไหนดีเพชรจ้า แล้วก็ตัว E ด้วยลูก ตัว E
อีกตัวไหน
นี่ครับลูก
นี่เหรอ
ใช่ จะมีพอไหมเนี่ย
อีตัว
ผิดข้างลูก ผิดข้างลูก หัน หันแล้วหัน เออ หันมาทางนู้น เออ นี่ กัปตันอเมริกา
ตัวสุดท้ายอี
ตัวสุดท้าย ฮัก ฮักคือตัวไหน อ่ะ ติดกัปตันอเมริกาก่อน
เออ
เก่งมาก ฮัก ฮัก
ขอดูก่อนนะ ตัว
ข้างบนนะ
H
Yeah โอ้โห good boy นี่แหละ หกตัวนี้แหละ คือชื่อ เพชรจ้า
ดีเจเพชรจ้าเหรอ
โอ้โห คล่องจริง
ได้
โอ้โห Daddy